มีลูกเพจถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่าทำไม iPhone ถึงชาร์จได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องเสียไหม แบตเสียหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผม MacUpStudio นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาตอบคำถามของสมาชิกเพจนะครับ ก็ถามกันมาเยอะมาก ถามมาทุกวันเลยนะครับว่าทำไมแบตเตอรี่ของ iPhone ถึงชาร์จได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องเสียไหม แบตเสียหรือเปล่า แจ้งก่อนนะครับว่าที่ชาร์จได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องปกติ แล้วก็แบตเตอรี่ก็ปกติมากๆครับ ที่ชาร์จได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Apple นะครับ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการถนอมแบตเตอรี่ สังเกตว่าทุกครั้งที่เราชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การชาร์จจะเร็วมาก บางครั้งชาร์จแค่ หนึ่ง นาทีนะ ขึ้น หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผม หลังจากที่ชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะทำการหยุดนะครับ จะหยุดทุกครั้งที่เครื่องมีอุณหภูมิสูงนะครับ หลังจากที่เครื่องมีอุณหภูมิลดลงแล้วนะครับ เขาจะค่อยๆปล่อยกระแสไฟเข้าไปในตัวเครื่องนะครับ เครื่องจะค่อยๆเต็มจาก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย จะใช้เวลาค่อนข้างนานมากนะครับ บางท่านก็จะเข้าใจว่าเป็นที่การเปิดโหมดถนอมแบตเตอรี่ ตรงนั้นก็คือจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ โหมดถนอมแบตเตอรี่ ตรงนี้นะครับ เข้ามาที่หน้านี้เราก็จะเจอการชาร์จแบบถนอมแบตเตอรี่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นการเปิดเพื่อถนอมแบตเตอรี่นะครับ ข้อดีของการเปิดโหมดถนอมแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูที่เส้นกราฟนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ตอนที่แบตใกล้จะหมด ประมาณเที่ยงคืนนะครับ ผมจะเสียบชาร์จแบตแล้วนะ แต่เขาก็จะไม่ชาร์จเต็มนะครับ สังเกตว่าจะอยู่ที่แค่ แปดสิบ เห็นไหมครับ แล้วจะเริ่มเต็มร้อยประมาณ เก้าโมงเวลาที่ผมตื่น เห็นไหมครับ พอดีเลย ก่อนหน้านี้ก็คือเสียบชาร์จค้างคืนนะครับ แต่เขาไม่เต็มนะ เขาจะมาปล่อยกระแสไฟเข้าช่วงเช้าก่อนที่ผมจะตื่น ก็คือตื่นมา เก้าโมงก็สามารถใช้เครื่องได้พอดี แบตเต็มร้อยพอดี ข้อดีของการเปิดโหมดถนอมแบตเตอรี่ครับ มีคำถามอีกว่าถ้าเราปิดโหมดถนอมแบตเตอรี่จะสามารถชาร์จเต็มร้อยได้ไหม ต้องอธิบายให้เข้าใจว่าถ้าเราชาร์จ หนึ่งถึงแปดสิบ นะครับ แล้วเครื่องมีอุณหภูมิสูงเขาก็จะตัดอยู่ดีนะครับ เขาจะไม่อนุญาตให้เราชาร์จขึ้นมาจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาจะหยุดอยู่ที่ แปดสิบ และรอให้อุณหภูมิของเครื่องลดลง แล้วก็ค่อยๆจ่ายกระแสไฟเข้าไปในตัวเครื่องนะครับ เป็นระบบอันชาญฉลาดของ Apple ที่เขาออกแบบมา ซึ่งเป็นข้อดีที่ทำให้แบตของเราใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับผม คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่ใช้ iPhone นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็ฝากติดตามช่อง TikTok ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีมาบอกนะครับ